แนนอันดับหนึ่งก็โหดเหมือนเดิม
ยืน ปรับโหดมากประหยัด
ยิ่งสูงยิ่งค่าเทอมไม่แพง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีโดยพี่เตยและ
เรียนต่อในดี พี่ท็อปครับ
วันนี้พวกพี่สองคนนะคะ จะพาน้องๆมาพบกับ 21 คะแนนของคณะแพทยศาสตร์ที่เรียงจากอันดับต่ำไปที่คะแนนสูงที่สุดเลยเนาะ
ใช่
คะแนนของปีนี้นะคะ เป็นรอบของกสพท
ใช่เดี๋ยว
ปีล่าสุดเลย 2563
ใช่ครับพูดง่ายๆคือ TCAS รอบสาม
ใช่ คะแนนที่บอกก็จะเป็นคะแนนต่ำสุดที่เกิดขึ้นในรอบปี 2563 นะคะ
ใช่ซึ่งจะเข้าได้หรือเข้าไม่ได้เราต้องดูที่คะแนนต่ำสุดนะครับถ้าน้องน้องคนไหนเตรียมแอดนะต้องจำไว้เลยว่าดูที่คะแนนต่ำที่สุดนะ งั้นก็มาเริ่มกันที่
อันดับที่
อันดับ
21
ได้แก่มหาวิทยาลัยสยามซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี้เมื่อปี
2563
2564 63 ก็คือปีนี้แหละครับอยู่ที่ 57.8169 คะแนน
โดยมหาวิทยาลัยสยามนะคะ ก่อตั้งคณะแพทย์มาแล้วทั้งหมด 6 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบาท
3 ล้านบาท
เป็นมหาลัยเอกชนเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเอกชนก็จะแพงหน่อย อันดับที่ 10 ก็คือมหาลัยรังสิตนะครับซึ่งอันดับนี้จะเป็นสังกัดโรงพยาบาลเลิศศิลป์คะแนนต่ำสุดก็คือ 58.9375 คะแนนครับ
โดยคณะแพทย์มหาลัยรังสิตโรงพยาบาลเลิศศิลป์เนี่ยก่อตั้งมาแล้วทั้งหมด 6 ปีนะคะ และก็มีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดโครงการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,300,000 บาทนั่นเอง
ด้วยความที่เป็นเอกชน
ใช
ใช่
่
ต่อไปก็คืออันดับที่ 19 ก็ยังเป็นมหาลัยรังสิตเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นที่โรงพยาบาลราชวิถีซึ่งคะแนนต่ำสุดก็อยู่ที่ 59.3547 คะแนนครับ
โดยมหาลัยรังสิตโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ก่อตั้งคณะแพทย์มาแล้วทั้งหมด 26 ปี และค่าเทอมเฉลี่ยเหมือนกันเลยกับโรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็คือ 3,300,000 บาทนั่นเองค่ะ
ใช่มาที่อันดับที่ 18 ได้แก่วิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเกล้าครับโดยคะแนนต่ำสุดของที่นี่คือ 62.1306 คะแนน
ต้องแยกก่อนว่าวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเกล้าเนี่ยจะแยกคะแนนรับเป็นผู้ชายและผู้หญิงและอันดับนี้ก็จะเป็นคะแนนของ
ของผู้ชายครับเพราะว่าในแต่ละปีอ่ะแพทย์พระมงกุฎเกล้าจะรับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงมันจะทำให้คะแนนของผู้ชายเนี่ยจะต่ำกว่าผู้หญิงอยู่หน่อยหนึ่ง
ใช่ อันดับการแข่งขันของผู้หญิงก็จะค่อนข้างมากกว่านิดนึงโดยที่
ใช่
วิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเกล้านะคะ ก่อตั้งคณะแพทย์มาแล้วทั้งหมด 44 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 144,000 บาทนั่นเอง
เออ ช่วงเนาะ
ใช่ถูก แล้วก็ในปีหนึ่งนะคะ นักศึกษาแพทย์ก็จะเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ปีต่อไปก็จะได้ไปเรียนที่พระมงกุฎเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ซึ่งน้องคนไหนอยากเป็นแพทย์ทหารที่นี่คือที่เดียวที่เปิดสอนเป็นแพทย์ทหารเลย
แพทย์ทหารใช่ค่ะ
อันดับที่ 17 นะครับก็คือมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือตัวย่อก็คือมทสครับซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่ก็คือ 62.4473 คะแนน
มีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 490,000 บาท
มาที่อันดับที่ 16 ได้แก่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งคะแนนต่ำสุดก็คือ 62.5958 คะแนนครับ
โดยมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะก่อตั้งคณะแพทย์มาทั้งหมด 7 ปี แล้วก็มีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการนั้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทค่ะ
ที่นี่เขาจะเรียกคณะแพทยศาสตร์ว่าสำนักวิชาแพทย์ซึ่งจะมี3ที่ที่เรียกอย่างนี้มีที่1มทส2แม่ฟ้าหลวง
มทสเดี๋ยวนะมทสคืออะไรนะเมื่อกี้
เทคโนโลยีสุรนารี
สุรนารี
ใช่2คือแม่ฟ้าหลวงส่วนที่3ก็คือวลัยลักษณ์
โอเค
มาที่อันดับที่15ก็คือมหาลัยบูรพาซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่ปีที่แล้วก็คือ 62.6140 คะแนนครับ
โดยคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะก่อตั้งมาทั้งหมด 12 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการได้อยู่ที่ประมาณ 1,202,400 บาทนั่นเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่ามันเพิ่งปรับเนาะมันเพิ่งปรับเมื่อปี 63เลย
ปรับปี 63 นั่นเองเพราะว่าก่อนอันนี้ค่าเทอมก็จะแบบ
ยังถูกอยู่เลย
ไม่แพงมากนะคะปรับล่าสุดปีนี้เลยอัปเดตมามากๆ
ใช่ ปรับโหดมากอันดับที่14มหาวิทยาลัยนเรศวรครับซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่ก็คือ 63.2283 คะแนน
โดยมหาลัยนเรศวรนะคะก่อตั้งคณะแพทย์มาแล้ว 25 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 240,000 บาทค่ะ
ถูกเนาะ
ถูกอันนี้ไม่แพง
เป็นถือว่าเป็นถูกเป็นอันดับต้นๆเลยแหละอันดับที่13เป็นวิทยาลัยแพทย์พระมงกุฎเกล้าซึ่งอันดับที่13นี้จะเป็นของผู้หญิงน้องผู้หญิงนะครับซึ่งคะแนนต่ำสุดจะอยู่ที่ 63.2846 คะแนน
ซึ่งข้อมูลทุกอย่างก็จะเหมือนกับอันดับของผู้ชายเลยก็คือก่อตั้งคณะแพทย์มาทั้งหมด 44 ปี และค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการได้อยู่ที่ประมาณ 144,000 บาทค่ะ
อันดับที่12มหาลัยสงขลานครินทร์คะแนนต่ำสุดของปีนี้นะครับจะอยู่ที่ 63.5591 คะแนน
และมหาลัยสงขลานะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแรกแห่งแรกของภาคใต้เนี่ยก่อตั้งคณะแพทย์มาแล้วทั้งหมด 47 ปี และค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 330,000 บาทค่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ แข่งใช้ได้
อันใช้ได้ อันดับที่11นะครับมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งหลายๆคนจะเรียกสั้นๆว่ามสว
มสว
ใช่ซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่ในปีนี้อยู่ที่ 64.3209 คะแนน
โดยที่แพทย์มสวนะคะก่อตั้งมาทั้งหมด 34 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยที่ประมาณ 330,000 บาทค่ะ
เท่ากันเลยเนาะ
แพงเท่ากันค่ะ
ก็ตีเด็กนะตีก็ประมาณเทอมละ30,000ป่ะประมาณสามเอ๊ะเออประมาณ30,000เอ๊ะ
เอา12หารโอเคเอา 12หารกดเครื่องคิดเลขตึ๊ด
หารเอา 12หารค่ะโอเค
อันดับ10นะครับก็คือมหาลัยเชียงใหม่ซึ่งคะแนนต่ำสุดอยู่ที่
อยู่ที่
66.0626 คะแนนครับ
และแพทย์มหาลัยเชียงใหม่นะคะก็เป็นแพทย์แห่งแรกในภาคเหนือเหมือนกันก่อตั้งคณะแพทย์มาทั้งหมด 63 ปี และค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 240,000 บาทค่ะ
อันดับที่9นะครับได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่ในปีนี้จะอยู่ที่ 66.2192 คะแนนครับ
โดยคณะแพทย์ขอนแก่นนะคะก่อตั้งมาทั้งหมด 47 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 210,000 บาทค่ะ
ก็เป็นคณะแพทย์แห่งแรกในภาคอีสานเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่อันดับที่ 8 นะครับได้แก่มหาลัยนวมินทราธิราชซึ่งคณะแพทย์ที่นี่จะเรียกว่าคณะแพทย์วชิระพยาบาลคะแนนต่ำสุดของที่นี่ในปีนี้จะอยู่ที่ 66.3505 คะแนนครับ
โดยคณะแพทย์ของที่นี่นะคะไม่มีปีที่แล้วเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เปิดสอนและเปิดรับนักศึกษานั่นเองนะคะ
ที่สังกัดโรงพยาบาลตากสิน
ใช่ค่ะโดยที่ค่าเทอมเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 420,000 บาท
ต่อที่อันดับ 7 ก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์ทะดันทะดันทะดัน
ธรรมศาสตร์อีกแล้วนะเราเนี่ยเราไม่เลิกนะไม่เลิกไบแอดมหาลัยตัวเอง
ซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่จะอยู่ที่ 67.3490 คะแนนครับ
และก็คณะแพทย์มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะก่อตั้งมาทั้งหมด 29 ปีและค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาทค่ะ
ซึ่งดีมากถ้าอยากรู้ว่าดียังไงไปดูคลิปพี่เตย
สัมภาษณ์คณะแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะลงไว้ในช่องแล้วนะอย่าลืมไปติดตามกัน
ใช่ ใช่ ตอนที่อันดับที่ 6 นะครับก็คือมหาลัยนวมินทราธิราชซึ่งคณะแพทย์ที่นี่ก็คือคณะแพทย์วชิรพยาบาลคะแนนต่ำสุดของที่นี่ในปีนี้นะครับจะอยู่ที่ 67.9394 คะแนนครับ
โดยคณะแพทย์ที่นี่นะคะก่อตั้งมาทั้งหมด 26 ปี และก็มีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 420,000 บาทนั่นเองค่ะ
ใช่
ต่อกันที่อันดับที่ 5 ก็คือ
อันดับที่ 5 ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ว่าอันนี้เป็นโครงการความร่วมมือกับกองทัพอากาศซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่จะอยู่ที่ 69.1621 คะแนนครับ
โดยค่าเทอมเฉลี่ยของที่นี่นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 48,000 บาทค่ะและในปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 ที่เขาเรียกว่า Pre Clinic เนี่ยจะได้เรียนที่จุฬาและก็ปีที่ 4 ถึงปี 6 ในชั้นคลินิกเนี่ยจะได้ไปเรียนที่ภูมิพลนั่นเองค่ะ
แต่อย่าสับสนกับแพทย์ทหารนะ ที่นี่จบมาก็จะเป็นแพทย์ปกติต่างจากของ
แพทย์ปกติ วชิระพระมงกุฎพระ
ไม่ใช่วชิระพระมงกุฎ
มงกุฎ
พระมงกุฎก็จะเป็นมหาลัยแพทย์แห่งเดียวนะคะที่จบมาแล้วสามารถเป็นแพทย์ทหารได้
ได้บรรจุเป็นร้อยตรีนายแพทย์
บรรจุใช่ค่ะได้ยศนั่นเอง
ใช่อันดับที่ 4 ได้แก่มหาลัยมหิดลซึ่งจะเป็นโครงการความร่วมมือกับจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับซึ่งคะแนนต่ำสุดในปีนี้จะอยู่ที่ 69.4570 คะแนนครับ
โดยคณะแพทย์ที่นี่นะคะก่อตั้งมาทั้งหมด 4 ปีและมีค่าเทอมเฉลี่ยที่ประมาณ 360,000 บาทค่ะอันนี้เป็นหลักสูตรไทย
หลักสูตรไทย
ก็จะมีหลักสูตรอินเตอร์เหมือนกันนะคะ
ใช่แต่มันจะไม่ได้รับในรอบนี้เนาะ
ในรอบกสพท.
อันดับที่ 3 ก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งจะเป็นคณะแพทย์สังกัดโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในอันดับนี้คะแนนต่ำสุดในปีนี้จะอยู่ที่ 79.9945 คะแนนครับ
พูดง่ายๆก็คือหมอรามานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่แพทย์รามาแพทย์รามาที่พูดกันติดปากอ่ะ
โดยที่แพทย์รามานะคะก่อตั้งมาแล้วทั้งหมด 55 ปี และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 177,500 บาท ประหยัดงบประมาณมากนะคะยิ่งสูงยิ่งแบบค่าเทอมไม่แพง
ประหยัดประหยัดเลยประหยัด ใช่อันดับ2ก็ยังเป็นมหาลัยมหิดลครับแต่ว่าเป็นสังกัดโรงพยาบาลศิริราชก็ที่หลายๆคนจะรู้จักแพทย์ศิริราชแพทย์ศิริราชเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคะแนนต่ำสุดของที่นี่ในปีนี้ก็จะอยู่ที่ 71.2294 คะแนนครับ
โดยที่แพทย์ศิริราชแน่นอนประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะก็ก่อตั้งมายาวนานเช่นกันก็คือ132 ปีนั่นเองนะคะท่านผู้ชม
สุด
และมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 399,500 บาทค่ะ หาร 12 ดูก็อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ก็แพทย์ศิริราชอะเนาะ
ๆใช่แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่ 1ยังครองตำแหน่งแชมป์ไม่มีเปลี่ยนนะคะคะแนนอันดับ1ก็โหดเหมือนเดิม
ยืนมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งคะแนนต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 75.1088 คะแนนครับ
ขึ้นมาเยอะมากเพราะปีที่แล้วคะแนนจุฬาก็คือ71ปีนี้
เออ
เก่งกว่าเดิมนะคะขึ้นมาเป็น75เลย
พุ่งมากครับ
พุ่งมาโดยที่คณะแพทย์ของจุฬานะคะก่อตั้งมาแล้วทั้งหมด73ปีและมีค่าเทอมเฉลี่ยตลอดทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 252,000 บาทก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอันดับคะแนนแพทย์ที่เรียงตามลำดับจากต่ำไปสูงของในรอบกสพทหรือ TCAS รอบ3ของปี 2563 นะคะ
ใช่ครับทั้งนี้ยังไงถ้าข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดหรือว่า
อีกแล้ว
มีอะไรเพิ่มเติมอยากแก้ไขให้ก็คอมเมนต์บอกด้าน้ล่างได้นะครับ
คอมเมนต์บอกได เพราะบางทีแบบ เราตกหล่นไปนิดๆหน่อยๆเนาะก็แบบขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ถ้าว่าข้อไหนข้อมูลไหนที่แบบถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวจะไปพิมพ์โพสต์นั้นไว้ให้
ใช่ ใช่ ใช่ครับหรือถ้าพูดเร็วเกินไปหรือว่าพูดไม่ชัดฟังไม่เข้าใจก็เดี๋ยว
เพราะดัดฟันนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไปถอดเหล็กแล้วค่ะท็อปจะยอมถอดเหล็กเพื่อการนี้เนาะ
ก็เดี๋ยวพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะโอเค
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะที่อยากจะเป็นคุณหมอว่าที่คุณหมอในอนาคตว่าคือจริงๆแล้วคะแนนแพทย์เนี่ยทุกๆที่เนี่ยจบมาเป็นหมอเนี่ยก็คือเป็นความภาคภูมิใจทุกที่เพียงแต่ว่า
อืม ใช่
อยู่ที่ว่าอันดับคะแนนเนาะ
คือถ้าอยากเข้ามหาวิทยาลัยที่คนอยากเข้าเยอะๆมันก็ต้องเตรียมตัวกันดีหน่อย
ต้องฝ่าฟันต้องพยายามนิดนึง
อืม ก็เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปอันดับคะแนนแบบนี้เนี่ยพิมพ์บอกไว้เหมือนกันนะไว้เดี๋ยวจะมาทำ
กด Subscribe ให้ด้วย อยากได้อันดับคะแนนคณะอะไรพิมพ์บอกไว้นะข้างล่าง
คณะไหนนะคะไว้เดี๋ยวจะมานั่งไล่ให้ฟังนะคะสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย